ฝันเห็นต้นหญ้า ฝันว่าได้นั่งบนพื้นหญ้า หรือนอนกลางสนามหญ้า ทายว่าจะได้รับโชค หรือมีลาภเป็นสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดวงคุณกำลังไปได้สวย มีคนมาช่วยอยู่ไม่ขาดสาย จะมีสิ่งมากระทบจิตใจ ทำให้หวนคิดแต่เรื่องเก่าๆ ช่วงนี้โชคของคุณยังไม่ดีเท่าไหร่นัก ความรัก คนโสดยังลงหลักปักฐานกับใครไม่ได้ เพราะคนที่เข้ามามักจะมีข้อเสียที่คุณรับไม่ได้ ต้องอดทนรอต่อไป คุณจะได้รับการแนะนำให้รู้จักกับคนนิสัยดี จิตใจดี ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น และระวังคนรักของคุณจะเผลอใจไปปิ๊งรักกับคนอื่น ควรใส่ใจและดูแลคนรักให้ดี ดวงการเงินการงาน ช่วงนี้งานที่ทำหรือได้รับมอบหมายจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ไม่ติดขัด แต่ก็ต้องระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะว่าไปหลงเชื่อคนผิด คุณอาจถูกเลิกจ้างโดยไม่รู้ตัว ต้องพยายามทำผลงานเสมอต้นเสมอปลาย อย่าชะล่าใจ เลขเสี่ยงโชค 05 06 116 105 506 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ